ฮัลโหล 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 อันยอง อันยองฮันเซโย อันยองฮันเซโย เดี๋ยวลองไปดูสิ อันยองฮันเซโย สวัสดีนะคะสวัสดีนะ อันยองฮาเซโย <laughs> อันยอง อันยองฮาเซโย อันยอง สวัสดีค่ะ อ้าว ทำไมมัน อ๋อ เอ้า ทำไม่ได้หรอ อู้คิดว่าไม่ได้ อืม จริง มันดีเลยอ่ะ Why?
ま、この程度でしょう。なんだ。
อุ้ย หูแทบแตก ต้องวิ่ง หลบหลีกสายตา มันไม่กล่องแล้วเหรอ นี่อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะคะว่ามีอะไรหรือเปล่า โอ้ มาเงามาเงา
諸悪退散。
私のリズムに乗れ。
思考を広げないと。
ปิ้วปล่อยไปเลย
よっ。
สู่ความเวิ้งว้างเอานี้ดีกว่า ปิ้ว
はいはい。
จุ๊บ นี่ครับมาเก่ามาใหม่สิครับต้องเป็นมาใหม่
落ち着いて。
เป็นมาเก่าไม่ได้นะ ปิ้ว สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยอะไรอ่ะ
私だもの。当然ね。
โอ้ยไลฟ์ผมมันดีเลย ก็ยังดีเลยอยู่ดีนะ จริงเหรอ โอ้ my god โอ้ my god แต่นี้มันเกิน5แล้วเนี่ยมันไม่ใช่5วิแล้วเนี่ย นี่มันเกิน5แล้ว
101010なる者、道を運行せよ。
ตรงนี้ต้องมีกล่องชัวร์ เอาไหนกล่องอะ ขอกล่องหน่อยครับ ขอกล่องหน่อย ไม่เห็นมีกล่องให้เลยอะ ผมขอกล่องหน่อยครับพี่ ไหนว่ามันจะมีกล่องอีกอันหนึ่ง ตรงนี้มีไหม ไม่มีหรอ มันจะไม่มีแฮะ ไม่เป็นไรขึ้นนี้ก็ได้ โอ้มันค้างบางช่วงด้วยอะ
あら、結構人が集まってますね。どうやら今日のラフは勤労に向いていない運勢のようです。
รวมกันเพียบเลย
構造士は性格の侵食が始まってから作業を止めていたはずですが、ここの方たち。
仕事を愛してるからとか？大牧師の牧者のことを思い出すとギャップを感じる。
はあ、仕事だからな。これでみんな生きているんだ。大人の世界に <laughs> 楽なものなんてないよ。
経験者っていう感じの口ぶりだね。
感じたまま話しただけだ。
幼児ちゃんはいいと。
今の世の中には楽な運命なんかありませんよ。この構造士にはからくりを研究する工房ばかりが存在し、発明に狂った職人がたくさんいます。そして彼らの伝統、ご注意ください。
それでも進むしかない。まずは誰かに話を聞こう。
ทำไมมันหมุนยากจัง โอ้ยมันไม่เข้าสักที ต้องหมุนยังไงเนี่ย อันนี้เข้าปุ๊บอุ้ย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 อย่านะอย่านะหมุนผิด หมุนผิดนี่ไงโอ้โห มันต้องสร้างด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ
なんだ。
เป้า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 
閉まってるね。いつも。
先に言ってお許可なく構造し。あります。ですが、構造士は数多くの警備装置が置かれていて、も脅しているわけではありません。助言です。中がどうなってるのかもわからずに入るのは無謀ですよ。
先生。
ไม่โหดหรอกค่ะ หนูเพิ่งเริ่มเล่น นี่นะคะ เอาน้องอุนจิ มาฮัลโหลทักทาย อันยอง ยังไง โดนน้องอุนจิหนูไปดิ